หลายคนอาจเข้าใจว่าอาการแสบคอไอเรื้อรังหรือเสียงแหบเป็นเพียงอาการของหวัดหรือใช้เสียงมากเกินไป แต่ในความเป็นจริงอาจเป็นสัญญาณของกรดไหลย้อนขึ้นมาที่ลำคอและกล่องเสียง วันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงทศพรวิสุภการ ภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล จะมาให้คำแนะนำกันครับ
หลายคนเข้าใจว่าอาการแสบคอ ไอ แล้วก็เสียงแหบเป็นๆหายๆเนี่ยอาจจะเป็นอาการของหวัดหรือว่านอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นอาการของโรคกรดไหลย้อนมาที่คอแล้วก็กล่องเสียงนะคะ เดี๋ยวหมอจะพาเราทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับโรคนี้กันค่ะ โรคกรดไหลย้อนมาที่คอและกล่องเสียงนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษว่า laryngopharyngeal reflux หรือว่า LPR นะคะ กรดที่มาจากกระเพาะเนี่ยขึ้นมาถึงคอแล้วก็กล่องเสียงของเราเลย หรืออาจจะขึ้นไปถึงโพรงหลังจมูกเลยก็ได้นะคะ รู้สึกจุกๆในคอ เสมหะมากในคอ หรือว่าพูดพูดไปแล้วก็เสียงแห้งเสียงแหบไปนะคะ อาจจะมีอาการไอต่อเนื่องนะคะ ไอเรื้อรังโดยเฉพาะหลังรับประทานอาหาร แล้วก็ไอในช่วงที่นอนตอนกลางคืนได้ค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะ เช่น การรับประทานอาหารแต่ละมื้อที่เป็นมื้อใหญ่ๆนะคะ หรือว่าเว้นช่วงระหว่างรับประทานอาหารกับช่วงการนอนเนี่ยห่างกันไม่ถึง 3 ชั่วโมงค่ะ หรือว่านอนราบทันทีหลังรับประทานอาหารนะคะ รวมถึงการที่มีน้ำหนักเกินค่ะ เพราะว่าจะเพิ่มแรงดันในท้องทำให้มีกรดเนี่ยตีขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะคะ รวมไปถึงการสูบบุหรี่นะคะ เพราะจะทำให้หูรูดที่หลอดอาหารส่วนล่างเนี่ยทำงานผิดปกติไปได้ค่ะ ถ้าเรากินอาหารที่มีกรดมากนะคะ หรือว่าแอลกอฮอล์หรือว่ากลุ่มที่มีคาเฟอีนมากก็จะกระตุ้นการหลั่งกรดนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดโรคนี้ได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ก็มีหลายวิธีเช่นกันค่ะ เช่นรับประทานอาหารให้มื้อเล็กลงนะคะ แต่รับประทานบ่อยๆ ไม่นอนราบนะคะ ในช่วง 3 ชั่วโมงหลังรับประทานอาหารนะคะ รวมไปถึงถ้าหากว่าเรามีน้ำหนักเกินก็ลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสูบบุหรี่อยู่ก็ควรเลิกสูบบุหรี่นะคะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก็มีหลายประเภทนะคะ อาหารเผ็ด อาหารเปรี้ยวนะคะ อาหารที่มีคาเฟอีนเนาะ ชากาแฟช็อกโกแลตนะคะ น้ำอัดลม อาหารที่มีไขมันสูงๆ พวกนี้ก็กระตุ้นกรดทั้งหมดนะคะ ถ้าปรับพฤติกรรมแล้วนะคะ ยังมีอาการเยอะอยู่นะคะ ก็แนะนำว่าให้มาหาหมอนะคะ หมอก็จะได้ตรวจวินิจฉัยแล้วก็ให้ยาเพิ่มเติมค่ะ หากคุณมีอาการแสบคอ ไอ หรือว่าเสียงหายนะคะ โดยที่ไม่มีอาการไข้นะคะ ปรับพฤติกรรมก็แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เราก็ต้องสงสัยว่าจะเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนมาที่คอและกล่องเสียงหรือว่า LPR นะคะ ก็แนะนำให้มาพบแพทย์นะคะ เพื่อที่จะได้รับการตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษาให้ถูกต้องนะคะ เพราะสุขภาพดีสร้างได้เริ่มต้นที่เราค่ะ